สวัสดีครับ ผมนายฮัมดา ปาทาน วันนี้ผมมีจดหมายส่งถึงคุณลุงอธิบดีครับ คุณลุงอธิบดีครับ ผมชื่อนายฮัมดา ปาทาน กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งกำลังจะจบแล้ว และต่อในระดับมหาวิทยาลัย ตอนนี้ผมวิตกกังวลเป็นอย่างมากในเรื่องอนาคตของตัวเองครับ และทางครอบครัวของผมก็มีความเดือดร้อน คุณลุงรบกวนเห็นใจเด็กตาดำๆอย่างผมหน่อยได้ไหมครับ ผมมีความต้องการที่จะศึกษาต่อมากๆ ในระดับชั้นมหาวิทยาลัย เพราะมันคืออนาคตของผมทั้งหมดเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้ยื่นติดที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ลาดกระบัง เขตชุมพร คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และมีค่าเทอมประมาณ 20,000 บาทต่อเทอม ถ้าผมถูกถอนสัญชาติ ผมก็หมดโอกาสในการศึกษาต่อในระดับชั้นวิทยาลัย เพราะผมจำเป็นต้องกู้ยืมกยศ.ในการศึกษาต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัยครับ เพื่อแบ่งเบาค่าใช้จ่ายที่บ้าน ซึ่งที่บ้านผมมีรายได้ทบเดือนต่อเดือนครับผม เป็นรายได้ของพ่อและแม่ครับ ทั้งสองคนรวมกันได้ประมาณ 18,000 บาทครับ เมื่อหักค่าใช้จ่ายและส่วนต่างๆ ก็ทำให้ไม่มีเงินเก็บเลยครับ ตอนนี้ผมรู้สึกเสียใจมากๆ ที่ตัวเองกำลังจะหมดอนาคต ผมใฝ่ฝันอยากมีการศึกษาและมีอาชีพสุจริต เพื่อที่จะมาช่วยเลี้ยงดูพ่อแม่ และช่วยเหลือน้องๆของผมที่กำลังศึกษาอยู่ครับ คุณลุงโปรดช่วยเหลือเด็กตาดำๆอย่างผมหน่อยได้ไหมครับ ปัจจุบันเทศบาลได้รับรองสถานะแล้ว แต่เทศบาลถูกสั่งให้ถอนสถานะในต้นเดือนพฤศจิกายน คุณลุงอย่าเรียกถอนสัญชาติไทยในทะเบียนราษฎรของผมเลยนะครับ สถานะนี้จำเป็นมากสำหรับผม ผมทราบจากนักกฎหมายว่ากรณีของผมอยู่ในข่ายผู้ทรงสิทธิ์ในเหตุจำเป็นที่จะถือสัญชาติไทย และตามประกาศกรมการปกครองครับ เหมือนครูพี่หม่องทองดีที่เชียงใหม่ครับ เหมือนพี่หมอน้อยพลอยยลฤดีที่ระนองครับ เหมือนน้องอุ่นใจที่เชียงใหม่ ช่วยเปิดโอกาสทางการศึกษาของผมด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ผมหวังอย่างยิ่งว่าคุณลุงจะเห็นใจและช่วยเหลือผมนะครับ ขอบพระคุณครับ